สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะฮะสองคนก็จะมาช่วยกันเซ็ตทรงผมสำหรับการไปทะเลกัน
สวัสดีครับ โดยจะเป็นในสไตล์แบบพวกเราสองคนนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ใช่ฮะ ครับผม ก็จะมาเริ่มจากวินนะฮะ จะเป็นคนเซ็ตทรงผมให้บอนก่อนนะฮะ ก็เราจะมาเริ่มจากการใช้ไดร์เป่าผมของ LESASHA LESASHA Lux Ion Plus Bio Ceramic Hair Dryer นะครับผม ซึ่งไดร์ตัวนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อให้ถนอมกับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราโดยเฉพาะเลย ด้วยเทคโนโลยี Bio Ceramic ตะแกรงความร้อนจากหิน Bio Ceramic เปลี่ยนความร้อนเป็นคลื่น far infrared ผ่านเข้าไปยังแกนเส้นผมของพวกเรานะ แล้วมันก็จะช่วยให้ผมอะแห้งไวขึ้น โดยไม่ใช้ความร้อนสูงอีกด้วยทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องผมเสียเลย ซึ่งไดร์เป่าผมเลอซาช่าตัวนี้นะฮะจะมีหัวเป่าถึงสองแบบด้วยกันก็คือหัวเป่ากระจายลมนะฮะจะเหมาะสำหรับคนที่แบบผมลอนแล้วก็ผมหยิกอะไรพวกนี้ แต่ว่าวันนี้สำหรับคุณณดลนะฮะผมจะใช้หัวเป่าปากแบนในการเซตทรงผมให้อ่างั้นเราก็มาเริ่มกันเลยปึ๊บอ๋อแต่ว่าไดร์ตัวนี้ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมี Double Ionic Function ซึ่งฟังก์ชันนี้มันจะทำให้เส้นผมของพวกเราอ่ะไม่ชี้ฟูเพราะว่ามันไปลดไฟฟ้าสถิตในเส้นผมทำให้เวลาจัดทรงอ่ะจัดทรงได้ง่ายอ่าแล้วไดร์เป่าผมเลอซาช่าตัวนี้นะทุกคนก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ Low อี เอ็ม เอฟ ซึ่งมันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยออกมาในปริมาณที่ต่ำมากๆทำให้ปลอดภัยสำหรับคนที่ใช้งานทุกๆคนเลยนะฮะนี่นะฮะทุกคนหลังจากเราไดร์กันเรียบร้อยนะฮะจัดทรงคร่าวๆแล้วเราก็จะมาแว็กเพื่อให้มันแบบอยู่ทรงมากขึ้นอ่านี่เราก็จะจับประมาณนี้ไว้อย่าขยับพอเราแว็กเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราแบบอยากให้มันอยู่ทรงได้นานขึ้นแบบอยู่ตลอดทั้งวันเงี้ยเราก็ต้องใช้นี่ฮะ
อ่า
fixing spray นะฮะทุกคนก็คือมันจะเป็นสเปรย์ที่ทำให้แบบผมอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ฉีดไปแบบป๊อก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 งี้แล้วมันก็จะอยู่ทรงตลอดวันนะฮะทุกคน
Perfect
perfect
อืม
ได้ยัง
Perfect เลย
perfecto และนี่ก็คือทรงผมของวินที่จัดให้บอลนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงตาของคุณณดลนะฮะที่จะทำผมให้ผมบ้าง
อ่า โดยวันนี้จะใช้นี่ตอนนี้เลยเป็น LESASHA Lux Hybrid Styling Brush
อืม
ในการทั้งเซตทั้งไดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นทั้งหวีแล้วก็ไดร์เป่าผมในตัวเดียวเลย
อ๋อ two in one
อ่าทำให้สะดวกง่ายแล้วก็จะส่งได้รวดเร็ว
อ่า มาลองกัน
ครับผม และแสงสีแดงนะครับ หรือว่าอินฟราเรดเนี่ยก็จะแทรกซึมไปในแกนผมทำให้ผมเนี่ยจัดทรงได้รวดเร็ว แล้วก็ไม่สูญเสียความชุ่มชื้นด้วยครับ ที่หวีของ LESASHA Lux Hybrid Styling นะครับผมเขาจะเคลือบสารทัวมาลีนแล้วก็ Argan Oil นะครับผมแล้วก็
ครับผม
ยังมี Ionic Function เนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ล้านตัวเลย
อ่ามันช่วยอะไรฮะ
ใช่ จะช่วยลดไฟฟ้าสถิตครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่ชี้ฟูแล้วก็ดูสุขภาพดีครับผม
อ่า อ่าฮะ
การทำงานก็จะประกอบไปด้วย สาม โหมดนะครับผมก็คือโหมดเป่าหวีจัดแต่งทรงครับ โดยลมเนี่ยจะใช้ลมปานกลางนะครับสำหรับเป่าหนังศีรษะแล้วก็สางผมในขั้นตอนแรกเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองครับ โหมดไฮบริดเป่าหวีจัดแต่งทรงนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการใช้พลังงานลมนะครับร่วมกับอินฟราเรดและก็ไอออนในการเป่าแล้วก็จัดแต่งทรงผมอย่างรวดเร็วพร้อมกับถนอมเส้นผมด้วยครับผมโหมดหวีไฟฟ้านะครับก็คือการหวีจัดแต่งทรงด้วยอินฟราเรดแล้วก็ไอออนนะครับสำหรับผมแห้งครับผม แล้วก็โดยในวันนี้นะครับเราจะใช้โหมดไฮบริดโหมดที่สองนะครับในการจัดแต่งทรงผม
อืม
มา
อะไรนะ
เออโดยหลังจากที่เราจัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาใช้แว็กทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงยิ่งขึ้นอ่า
อ่า แม็กเป็นปะเนี่ย
นี่เป็นในตรงช่อ แต่ว่าถ้าใครนะครับผมอยากให้มันอยู่นานยิ่งขึ้นเนี่ยนี่เลยใช้ตัวนี้ Freezing Spray ฉีดก็ทำให้อยู่นานขึ้น
อืม
นี่
นี่คุณช่ำชองของจริงเหรอ
จ้างทำผมอ่าประมาณนี้ครับผมแล้วก็เสร็จแล้วทรงผมสำหรับไปเที่ยวของพี่วินง่ายๆและนี่นะครับก็คือทรงผมไปเที่ยวทะเลของเราสองคนครับผม
ครับผมก็ชอบทรงผมของใครมากกว่ากันนะฮะก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างนี้ได้เลยก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย